สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับ ผ่านพ้นทำไมเนี่ย
โอ้ย ตอกทอยครับผม
ครับพี่น้องวันนี้มาเอาผึ้ง ตามน้ำตามกินน้ำเมื่อวานนี้ครับ
ตามตัวกินน้ำมันเจอรังเมื่อวานครับแต่ต้องใช้ทอยนิดนึงเนาะมัน
ครับ
ขึ้นสูง
อยู่ใกล้ๆ นี่ครับรังผึ้งครับพี่น้อง โอ้สูงกว่ารัง
เห็นอยู่บ่อย่างสูง
นี่นะครับ
รังไม่ค่อยใหญ่นะครับ
รังน้อยๆครับ
แต่ก็ ไม่เป็นไรก็เอา ยอดมะม่วงเลย
ครับเดี๋ยวทำโคมกันครับ ครับพี่น้อง ครบพร้อมแล้วครับ เดี๋ยว ขึ้นไปบนต้นครับ ผ่านพ้นตอกถ้อยให้ครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นต้นกันครับ
ไปแล้วพี่น้องพานไก่ลุยละ ท่อนนั้นต้องตอกทอยกับผมครับ แล้วก็อีกท่อนหนึ่งตรงนี้นะครับ รังผึ้งอยู่นู่นครับ ไปไวจริงครับพานไก่ Safety first เด้อพานไก่เด้อ โอ้โหพี่น้องท่อนนั้นขึ้นยากครับผม เขียวเลยเขียวแทนพานไก่แต่โอเคครับขึ้นไปถึงกิ่งบันไดแล้วก็ มีที่เกาะแล้วครับผม จุดขบเสด็จไก่
เดี๋ยววันดีๆก็คือ
ไก่รังผึ้งแล้วครับผม
ครับพี่น้อง
นู่นรังผึ้ง
ไปถึงรังแล้วครับ
น่าจะเป็นนั่นแหละครับเขย่าดูเรารังตึงตึบเลย เอาละเดี๋ยวผมหนีกันเด้อ
เดี๋ยวจุดโขกกันครับ โอ้ หอยโข่งมาพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้น้ำหวานเห็นมี น้ำหวานไม่ค่อยมีครับพี่น้อง กินก็น้อยๆนึงครับพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตตัดครับพี่น้อง กิ่งน้อยครับ โอ้รอยผึ่ง โอ้ยตัดไงทีนี้ โอ้ย ตัดไม่ถนัดพี่น้อง กิ่งเชิงหน่อยได้ค่อยหน่อย เดี๋ยวครับ หลุดมือโอ้ โอ้ ผึ่งตก <laughs> ผึ่งตก ผึ่งหลุดมือตก แหวเสียงดังสนั่นฟังชัดไหม อู้ย ไปครับพี่น้องลงครับ ลงแล้วครับฮะ ตัดแล้ว <laughs> ลงตุ๊บเลยแล้ว เขามาเอาซะนะแต่แม่ผึ่งไว้นะ บอกแล้ว ยังไม่ได้ มันจับไม่ได้ เดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันครับพี่น้อง
ไปพี่น้องไปเอาผึ้งที่ตกกันครับ
โอ้เสียท่า กิ่งมันหน่อยมีมือจับมือ
มันเสี่ยงครับ ไหน เละตุ้มเป๊ะ เอ้าพอได้กินอยู่พี่น้อง
จะล้างเลยด้าน
หัวง่วนวิ่งหัวง่วนสุดยอดเลยไก่
พอได้กินอ่ะ
ได้เยอะไม่เป็นหาดอก แต่คง
น้อย <laughs>
ตกลงมาสูงคันเด้อ
เสียงดังตูบ <laughs> มาจากคนตกเลย
โอ้โหจะทุก โอ้ยกลัวอยู่แล้ว รีบวิ่งมาดูแล้วไปเถอะหนีเถอะ
<laughs> มันจะถอดเสื้อ นี่ครับพี่น้องผลงาน
พอได้กินอยู่
ครับรังเชิงจะเกแล้วครับเชิงจะถอดเมื่อละ
ชิมของมันจังไหนกันนะ
ดำๆเมื่อละครับ
ของมันอร่อยไหม
เต็มดีครับ แต่ว่าเสียงดังอุ๊บ
แต่ของมันอร่อยไก่
เนี่ย
อร่อยอีกแล้ว
โอ้ยลอยอีกแล้ว
ช่วงนี้พึ่งของมันอร่อยครับผม หวานหอม ไม่รู้ดอกอะไรครับ
<laughs> น้ำหวานไม่ได้จังเม็ดเลยครับ
<laughs> เอาคลิปนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะพี่น้อง โอ้
เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
เห็
Subscribe ด้วยครับ
ดคอพี่น้อง โอ <laughs> เคครับเจอกันใน2ช่องเลยนะครับผมครับฝากติดตามช่องไก่คนหากินและช่องชีวิตง่ายๆสายลูกทุ่งนะครับขออนุญาตใช้คลิปร่วมกันครับผมช่วงท้ายครับผมครับเพราะว่าเราทีมงานเดียวกันโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับทั้ง2ช่องเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ